ดีค่ะพี่ๆแม่ๆเพื่อนๆน้องๆนางฟ้าครูเกรซมาแล้วนะคะวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องคำพูดติดปากนำพาความร่ำรวยนะคะดึงดูดความร่ำรวยนะคะวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการทำสมาธินะคะซึ่งเป็นคำสอนของหลวงพ่อวิริยังนะคะท่านบอกว่าการที่เราเครียดการที่เราทุกข์แล้วเราย้ำจิตตรงไปในสิ่งที่ว่า เกี่ยวกับความทุกข์นั้นเช่นอย่างพ่อเสียอย่างเงี้ยก็คิดว่าพ่อเสียพ่อเสียพ่อเสียหรือสูญเสียคนรักก็ย้ำไป สมมุติคนรักชื่ออะไรเดียก็ย้ำไปย้ำไปตรงนั้นอะแล้วมันก็ทุกข์มากนะคะทุกข์มากเพราะฉะนั้นถ้าเปลี่ยนคำย้ำคำบริกรรมคำในใจเนี่ยนะคะเปลี่ยนเป็นคำว่าพุทโธพุทโธแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเมื่อเปลี่ยนคำบริกรรมปุ๊บจิตใจเราก็จะเปลี่ยนนะคะจะหลวงพ่อบอกต่อให้หล่อแค่ไหนสวยแค่ไหนนะลองย้ำไปสักเดือนหนึ่งนะโทรมเลยค่ะมันไม่สวยแล้วนะคะความสวยความหล่อหายใครอยากสวยนางฟ้าพี่ๆแม่ๆเพื่อนๆน้องๆนางฟ้าใครอยากสวยเพราะถ้าอยากสวยนะอย่าไปย้ำจิตความทุกข์นะความสวยมันจะหายไปยังไงก็ไม่รู้ว่าหลวงพ่อบอกอย่างคนทำสมาธิจะหลวงพ่อบอกว่าทำกันสักเดือนสองเดือนเนี่ยความแก่หายนะความแก่หายกลายเป็นความสาวแล้วตอนนี้สถาบันพลังจิตานุภาพนะคะกำลังเปิดรับนักศึกษาสมาธินะคะทุกสาขาทุกประเทศลองเช็คในFacebook ก็ได้นะคะเช็คใน YouTube ก็ได้เช็คในเว็บไซต์ก็ได้นะคะที่สมาธิ.com นะคะก็ลองยังรับนักศึกษาอยู่ยังเข้าไปเรียนได้อยู่นะคะช่วงนี้ชั่วโมงยังพอที่จะ เริ่มต้นเรียนแต่เขาก็เรียนไปกันสักพักแล้วนะคะมาถึงเรื่องคำพูด ติดปากดึงดูดความร่ำรวยนะคะคำพูดติดปากที่ดึงดูดความร่ำรวยมีอะไรบ้าง นะคะวอร์เรน บัฟเฟตต์บอกว่าถ้าคุณนะคะไม่สามารถนะคะที่จะหลับแล้วก็ได้เงินหลั่งไหลมา โดยไม่ต้องทำงานเนี่ยคุณจะต้องทำงานตลอดชีวิตอันนี้เป็นคำพูดติดปากที่ว่าเป็นการ ฝังติดจิตสำนึกจิตใต้สำนึกของเราลงไปเลยว่า เราจะต้องหลับแล้วเราก็มีเงินนะคะอย่างธุรกิจอะไรที่รับแล้วมีเงินก็พวกธุรกิจอพาร์ตเมนต์บ้านเช่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แล้วแต่หุ้นก็ได้แล้วแต่นะคะก็ คิดเอาแต่ว่าคำพูดจะเป็นตัวนำแล้วก็เป็นตัวย้ำนะคะ แล้วก็เรื่องของ คำพูดคนบางคนเนาะจะบอกว่าขอให้ฉันทำงานได้เงินง่ายๆรับเงินง่ายๆนะคะทำงานสบายๆทำงานน้อยๆได้เงินเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะคนนั้นก็จะเป็นคนที่ทำงานไม่เยอะนะคะแล้วก็ได้เงินเยอะๆนะคะหรือบางคนบอกว่าขอให้มีเวลาทำสมาธิเยอะๆขอให้มีเวลาทำสมาธิเยอะๆนะคะแล้วก็ มีเวลาปฏิบัติสมาธิเยอะคนนั้นก็เลยจะไม่ค่อยได้ทำงานนะคะแล้วก็มีเวลาปฏิบัติสมาธิจริงๆนะคะก็แล้วแต่จุดประสงค์แล้วก็เป้าหมายในชีวิตของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะความสุขแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเงินไม่ได้แปลว่าสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับทุกๆคนเพราะว่าบางคนเขาก็มีเงินอยู่แล้วนะคะเขาต้องการบุญเขาต้องการพลังจิตต้องการสมาธินะคะ อย่างบางคนจะบอกว่า ถ้าพูดลบนะคำพูดติดปาก มีน้องคนหนึ่งพูดลบบอกว่า ชีวิตเกิดมาเนี่ยทำงานปากกัดตีนถีบ ไม่ได้ร่ำรวยไม่ได้สบายเหมือนคนอื่นเป็นไงห้ามพูดนะคำนี้ ตัดทิ้งไปเลยอยากจะบอกน้องเลยนะว่าห้ามพูดนะคะหรือบางคนอาจจะดูคำคมต่างๆที่ว่าสอนนะชีวิตเกิดมาต้องดิ้นรนนะคะสู้ชีวิตนะคะกว่าจะได้มาทุกอย่างต้องผ่า ด่านความอุปสรรคมากมายจนกว่าจะประสบความสำเร็จแบบนี้มันไม่ได้นะคะไม่งั้นอุปสรรคเยอะนะคะต้องบอกชีวิตฉันเกิดมานะคะมีความสุขและทุกอย่างเงินทุกอย่างทุกสิ่งอย่างได้มาอย่างง่ายดายอย่างเหลือเชื่อและมหัศจรรย์เป็นไงคะ มันพูดไม่ได้คำพูดติดปากหรือคำคมบางอย่างเข็นครกขึ้นภูเขากว่าจะทำงานประสบความสำเร็จต้องเข็นครกขึ้นภูเขาเป็นไงคะ มันไม่ได้ห้ามพูดเด็ดขาดห้ามพูดเด็ดขาดนะคะ นางฟ้าต้องเปลี่ยนเป็นคำพูดใหม่ว่า ฉันทำอะไรก็สำเร็จฉันทำอะไรก็ง่ายดายประสบความสำเร็จนะคะฉันคิดอะไรก็ได้สมปรารถนาเงินทองไหลหลั่งไหลมาสู่ฉันอย่างง่ายดายทุกทิศทางและไม่มีวันหมดวันสิ้นใช่ไหมคะฉันมีแฟนที่รักฉันนะคะฉันมีสามีที่รักฉันฉันมีครอบครัวที่รักฉันนะคะฉันมีเพื่อนๆนางฟ้าที่รักฉันฉันมี ทุกๆคนที่อยู่เป็นมาสเตอร์มายในการทำงานรักฉันนะคะก็ขอให้พูดติดปากในสิ่งที่ดีๆนะคะสิ่งไม่ดีบางทีลืมตัวนะคะก็ทิ้งไปเริ่มต้นใหม่เราจะเปลี่ยนคำพูดติดปากเป็นเฉพาะคำพูดดีๆและทำให้เงินหลั่งไหลมานะคะวันนี้ครูเกตฝาก เป็นกำลังใจทุกคนว่านะคะ ชีวิตเป็นของเรานะคะเราจะเลือกเป็นอย่างไรก็อยู่ที่ตัวเรานะคะแล้วก็ทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะมันมีเหตุผลของมันเสมอนะคะสวัสดีค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะนางฟ้าแม่แม่นางฟ้าพี่ๆนางฟ้าน้องนางฟ้านะคะไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้าถ้าครูเกตมีอะไรดีๆก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะสวัสดีค่ะ